สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะชื่อเดียวกันนะครับท่านใดที่ยังเกาะติดสถานการณ์ หินนำโชคหรือว่าหินคล้ายงูที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวันนี้เรามาอัปเดตน้ำขึ้นแรงมากนะวันนี้ ก็จะมาอัปเดตให้ดูว่า เวลาที่น้ำนะท่วมถึงจมูกของท่าน ดูสิว่าท่านจะสวยงาม เหมือนที่เราได้เห็นในรูปกันบ้างไหมนะ ดูครับณปัจจุบันนะครับวันนี้วันที่สิบสามครับอีกอย่างนะครับที่ผมเดินทางมาเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่เองครับไม่ถึงสิบนาทีครับ ผมได้พูดกับท่านเอาไว้นะเวลาที่ผมเกี่ยวข้าวเสร็จ ขอผมขอเวลาผมตากข้าวสองวัน นะอยากตกก็ตกมาเลยขอเวลาสองวันจริงๆครับสองวันฝนไม่ตกแล้วผมก็ได้เอาข้าวไปขาย นะก็ไม่ได้บ่นอะไรท่านไว้ก็แค่ว่าขอเอาไว้แล้วก็อีกอย่างก็ขอว่า ลูกช้างจะเอาธูปตัวเลขมาจุดขอ โชคจากปู่นะสัก สองตัวหรือสามตัวก็ได้ปู่ ผมพูดอย่างนั้นนะตอนที่อยู่โคราชนะครับวันนี้เดินทางมาถึงก็ฝนตกพอดีครับฝนตกแล้วก็ตกแรงด้วย แล้วก็ดูน้ำป่าครับ หลากมาเลยครับน้ำป่า กำลังท่วมจมูกของ พญาเขกหิรัญนะครับเนี่ย นี่คือภาพสดๆเอ๊ะเลขเก้าเราหายอย่างไร เลขเก้าก็ยังอยู่นะ นี่ไงแปดเก้าแปดเก้าสาม สวยงามครับนี่นี้นี่คือปัจจุบันนะครับวันที่สิบสาม ช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับฝนตกแรงด้านบนนะตรงที่ทางเดินเข้ามาก็ค่อนข้างจะเละนิดนึงครับแต่ก็คงจะหมดพายุฝนนั่นแหละ ท่านใดที่จะมาวันที่สิบหกนะครับก็อย่างน้อยก็ลองเตรียมรองเท้าบูทมาด้วยก็ได้นะครับเผื่อตกลงมาอีกนะครับจะได้ไม่ต้อง เสียเที่ยวนะเผื่อเดินยากนิดนึง ถนนทำเจ้าหน้าที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีป้ายตามจุดต่างๆนะครับท่านใดที่จะเข้ามาได้ก็ นะครับเปิดสามโมงครึ่งนะเอ้ยเปิดสองโมงครึ่งถึง ห้าโมงนะครับห้าโมงครึ่งประมาณนั้นนะครับมาให้ทันนะครับปิดเปิดเป็นเวลานะครับเดี๋ยวนี้แล้วก็ห้าม นำธูปเข้ามาจุด บายสีเข้ามาจุดบายสีเข้ามาไหว้ในนี้เด็ดขาดครับมาได้แต่ตัวเปล่านะครับแล้วก็ โทรศัพท์กล้องมือถือเพื่อที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศของปู่นะครับ ไปเป็นที่ระลึกนะครับท่านใดที่เห็นตัวเลข ก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันมาเดี๋ยวเราจะขอจุด ธูปนิดนึงครับนะครับ ก็รอดูนะครับรอดูตัวเลขแล้วกัน รอดูตัวเลขที่หน้าท่านนะเห็นตัวเลขตัวไหนกันบ้างเนาะครับ เดี๋ยวเลขธูปนะเราจะไปจุดด้านนอกนะครับเลขธูปที่เรามาขอปู่ เดี๋ยวเราจะไปจุดให้ เอฟ ซี ดูที่ด้านนอกเด้อครับ เพราะว่ากฎก็คือกฎเนาะ ห้ามจุดธูปจุดอะไรด้านในเด็ดขาด เดี๋ยวเราจะไปจุดให้ดูที่ด้านนอกนะครับ ส่วน ตรงนี้ ก็คือณปัจจุบัน เวลา กี่โมงนะนี่ อุ้ย
ใบหนึ่ง
บ่ายสิบสามนาฬิกาของวันที่สิบสามอ้าว ของวันที่สิบสามนะครับ นิ่งๆให้อีกที ใกล้เข้ามาทุกทีโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายใครยังเห็นเป็นเลขตัวเดิมก็คอมเมนต์มาครับ ปู่ได้เล่นน้ำแล้ววันนี้น้ำท่วม ถึงคางแล้วนะ
ใหญ่บ่
นะครับเนาะให้ดูชัดๆอีกสักสามนาทีนะครับ ดู น้ำขึ้นเรื่อยๆครับ สวยนะ ตอนที่น้ำแห้งก็สวยน้ำมาก็สวย มีมนต์ขลังจริงๆ เลขเก้านะตอนแดดออกชัดมากครับตอนนี้ไม่ชัดละ เห็นเป็นตัวไหนก็เป็นตัวเดิมอยู่ไหมนะ หลังจากที่มาถ่ายวันที่สิบนะสามวันมานี้
อืม
โอ้ยสั่นไม่ได้กินข้าว <laughs> มือสั่นมือสั่น
กินล่ะ
โอ้น้ำแรง ท่วมช่วงตัวแล้วครับนะ ช่วงช่วงตัวไปแล้ว ฝนตรงนี้ไม่ค่อยแรงนะแต่ฝนข้างบนแรงเนาะ ข้างบนแรง เลขเก้าเปลี่ยนเป็นเลขสามละ ดูเอาครับดูเอาชัดๆ
เลขห้าเลขสองแล้ว
ไหน อืม ตรงหูนี่ป่ะ
อืมนั่นละ
โอ้แตกเลย
นั่นแหละนี่ไงอืมื
อ ม
ไม่เห็นป่ะ
เห็นอยู่
นั่นละ
ห้าสามป่ะ
อืม ห้าสามสองสองสาม
สองคนนี้บอกว่าเห็นเลขอะไร เห็นเลขอะไร
นี่เป็นเลขแปดเลขเก้าเลขสามเป็นไงเนี่ย
อืม
เก้าศูนย์สามนี่นี่
นั่นแหละ สองสาม
เก้าศูนย์สาม
อืม
อืม
เก้าศูนย์สาม เดี๋ยวเราออกไปดูตัวเลขของเราด้วยครับด้วยว่าจะตรงไหมฮะ
เก้าครับ นี่ตัวแรกไม่มา
เก้าคือเก้าจริงว่ะ
เก้าเพราะที่เราเห็นครับเก้า
แตกซะแล้ว ฝนตกใส่ครับแตกเลย
เก้าแปดเชื่อผม
อ๋อเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดู
สาธุ
ตัวเลขเก้า
มันจะต่างกับเพื่อนเลยมองไปมันจะต่างเลยเนี่ยสีมันจะต่างเลยเนี่ย มันเป็นสีตัวเลขนั่นนะ
ผมมองไม่เห็น
เก้าเก้าตัวเลขเก้า
มองไม่ออก
นี่
เก้าจริงเก้า
นี่
เลขอะไร
มุมนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เลขอะไรครับ
เอามันจะมีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลขแปดอย่างเงี้ยแล้วก็
เก้าตัวเลขเก้าเลยครับเด้อ
ดำ
มาดูต่อดูต่อ
สี่คนก็เห็นแล้ว หก หก เก้าหกครับ
แปดเก้าหก
ไม่มี
เก้าหก
ไหนว่ามีแปด
แต่ยังไม่มาครับ แต่น่าจะอยู่ข้างหลัง แต่น่าจะอยู่ข้างหลัง นี่ก็แค่สองตัว เพราะตัวแรกไม่เห็นเลยตัวแรกไม่ขึ้นเลย โอ้ ขอด้วย ขอได้ป่ะ ชัดเถอะ
เอารูปนี่
อืม นี่ ชัดเจ๋ว
เลขก็ชัดเนาะ
อืม
ตรงหูนี่เนาะ
นั่นแหละ
เก้ายังอยู่นะเนี่ยเก้าเก้าเรากลายเป็นสามได้ไงวะ มันสามแปดสามศูนย์ โอ้ดูเอาเลยครับเด้อ เหมือนท่านกำลัง กินน้ำเลยครับนะ ปากจุ่มจะงอยปากจุ่มลงไปที่น้ำเลย ตัวอ้วนขึ้นเลยนะโดนฝนนี่
อืมนั่นแหละเหมือนที่ผมบอก
หายเศร้าเนาะวันที่เรามาเศร้าเนาะ
ใช่
วันนี้รู้สึกว่าจะยิ้มเบิกบานนะนี่
ท่านกำลัง กินน้ำตัวอ้วน บวมขึ้น
บวม
ยี่สิบสองวันเกิดผมเด้อเตรียมเบียร์ไว้คนละลังเด้อ
อ่า
ไทยไหมนะไทยไหม
อ่ะนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นตัวเลขกัน นะครับที่
ห้า
จุดที่ไหว้นะครับว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับ
มาแล้ว
เห็นใครเห็นตัวไหนจะคอมเมนต์ตรงกับตัวเลขผมไหมนะครับ เดี๋ยวรุ้นรอรุ้น
เอามาไม่หมดอ่ะ บอกเจ็ดเอ้ามันขึ้นแค่นั้นล่ะ
อ้าว อ้าว ทำไมปู่ให้แบบนี้ล่ะ เลขอะไรอ่ะ
เจ็ดได้ห้าก็ได้หมดแล้ว
เก้าหกอะไรเนาะงานนี่ นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ มันจะเป็นห้า น่าจะส่วนมากจะเป็นห้านะ เก้าหกห้าแล้วกัน น่าจะเป็นเลขห้าแหละ โอ้สั่นนี่ เก้าหกห้า นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะก็ฝากติดตามทางเพจรัชนีชาแนลแล้วก็ YouTube รัชนีชาแนลนะครับ ใกล้มาทุกทีแล้วครับโค้งสุดท้ายใครเห็นเลขไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับเด้อ ช่วยๆกันดูเผื่อใครเห็นชัดๆนะ แต่ล่าสุดนี้เราเห็นเลขเก้าชัดมากไม่รู้จะเอาเก้าไปใส่กับอะไร นะพอมาจุดธูปก็ได้เก้าหกแล้วกันนะครับเก้าหกเจ็ด เก้าหกห้า ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า น้ำขึ้นมาสวยงามมากขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ